ตอนนี้นะคะกำลังเอารถขึ้นนะคะ รถสไลด์จะเอาไปติดฟิล์มคันนี้ นะคะ เราบริการติดฟิล์มให้คุณลูกค้า ใช่ ชำระเงินหมดแล้วค่ะ ถึงเอาออกไปได้นะคะ เราพาดูนะคะ ขึ้นแล้วค่ะ แรปเรียบร้อย ไปแรปค่ะ ไปแรปที่ร้านนะคะ เราไม่ได้ขับรถออกนอกสถานที่นะคะ จะมีรถมารับแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้า แต่ทุกครั้งที่ออกไปก็คือลูกค้าจ่ายตังค์หมดแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าเป็นคนสั่ง ติดตั้งนะคะ แบบนี้เลยค่ะ สนใจนะคะ ทักเพจกันมาเยอะๆนะคะ ลูกค้า ตอนนี้มีแคมเปญพิเศษดีๆรอลูกค้าอยู่นะคะ ตอนนี้มีแคมเปญนะคะ cashback คืนแต่ละรุ่นไม่เท่ากันนะคะ นี่ อันนี้น้องๆนะคะกำลังทำคลิปอยู่ นี่ค่ะ เมื่อเช้าไปแล้วคันนะคะ คันนั้นจะเป็นสีส้มๆ คัน นี่ค่ะ ขึ้นเงินแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ เจ้าหน้าที่เรานะคะ เดี๋ยวจะทำการล็อกล้ออีกนะคะ นี่ค่ะ ทุกอย่าง safety หมดเลยนะคะ เห็นไหม เย่ ด้านหลังเราก็ล็อกนะคะ เราจะ safety ให้ลูกค้าหมดเลยค่ะ เราจะล็อกทั้งหมด4ล้อนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าแน่ใจได้เลยค่ะ ปลอดภัยแน่นอน นะคะ ให้เราดูแลนะคะ เราดูแลทุกขั้นตอน เอาละค่ะ กำลังสไลด์ขึ้นนะคะ เราจะถ่ายให้ดูทุกขั้นตอนเลย ลูกค้าซื้อกับเราหายห่วงนะคะ เราดูแลให้หมด ดูแลเหมือนรถเราเองเลย นี่ค่ะ มันจะร้อนนิดนึงนะ เพราะมารับกลางวัน แล้วค่ะกำลังขึ้นแล้วครับ เราจะใช้เวลาติดตั้งประมาณ3วันนะคะ หลังจากเสร็จนะคะ เขาก็จะเอารถมาส่งให้ที่โชว์รูม3วันค่ะ มาส่งให้ที่โชว์รูมหรือจะไปส่งที่บ้านลูกค้าก็ได้แล้วแต่ลูกค้าแจ้งค่ะ นะคะ เราดูแลให้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นแล้ว แบบนี้เลย ประตูหลังปิดแล้วนะคะ นี่ ปิดแล้วครับ นี่ค่ะเรียบร้อย เรียบร้อยครับผม ง่วงอะไร ไปนอนอนุญาตให้นอน